สวัสดีครับ อยู่กับผมคิวโตออโต้คาร์
สวัสดีครับผมบอยโตโต้คาร์ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันในช่วง
รถเข้าใหม
รถเข้าใหม่
่
วันนี้นะครับบอกได้เลยว่ารถเข้าใหม่ของเรานะ
ครับ
เป็นขวัญใจวัยรุ่นมากๆเลยครับ จะเป็นคันไหนไปไม่ได้ต้องคันนี้เลย Honda Civic 1.5 FE EL ปี 2022 นะครับ ราคาเปิดตัวป้ายแดง 964,000 บาท ที่โตตั้งขายอยู่เพียงแค่ 639,000 บาท ย้ำนะครับว่าเป็นราคาก่อนเก็บงานเท่านั้นนะครับ พี่บอยครับวัตถุประสงค์ของการทำรถเข้าใหม่เพื่ออะไรครับ
ครับผมเราก็ต้องการให้ลูกค้าได้เห็นแหละนะครับผมว่าที่โตโต้คาร์เนี่ยซื้อรถแบบไหนนะครับผมมาขายกับคุณลูกค้านะครับผม
ครับ ครับ ครับผม
ช้ำไหมโทรมไหมอะไรเงี้ยลูกค้าจะถือว่าเป็นโอกาสดีของลูกค้าที่ได้เห็นก่อนที่เราจะเก็บงานนะครับผมนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บงานแล้วรถทุกคันออกมาก็สวยเหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม ไปพี่บอยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าไหม
นั่นคือ ครับ ซีวิคคันนี้ เครื่อง 1,500 นะครับเดี๋ยว ก็นะครับผม ลักษณะที่เห็นนี่นะครับ ห้องเครื่องแห้งดีนะครับผมน้ำมันไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมนะครับผม
ครับ
คือพูดง่ายประเก็นไม่รั่วนะครับ
ครับ
แล้วก็ เครื่องยังไม่เคยผ่าฝายังไม่เคยเปิดยังไม่เคยซ่อมโอเวอร์ฮอนแต่อย่างใดนะครับผมในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับผมถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมสายไฟต่างๆนะครับผมจัดเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม
อืมครับ ครับ ครับผม ครับ
ไม่มีแบบว่าพวกโดนหนูแทะหนูกัดอะไรนะครับผมในเรื่องของ
ครับ
body นะครับผมฝากระโปรงหน้าตัวนี้ก็เดิมนะครับผมน็อตต่างๆไม่มีขยับนะครับผมสติ๊กเกอร์แผ่นเพจอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมสติ๊กเกอร์เป็นนี้
อืม ครับ ครับ
แกะไม่ได้นะหนึ่งคันมีชิ้นเดียวนะครับผมเนาะก็จะเป็นเลขเดียวกับเลขตัวถังรถยนต์นะครับนี่จะสังเกตได้ว่าฝากระโปรงหน้าไม่ขยับอย่างที่บอกนะครับผมนี่
ครับ อืม ครับผม อืม
น็อตบังโคลนหน้าอ่ะเนี่ย ขาฝากระโปรงนะครับผมน็อตยึดขาฝากระโปรง
ครับผม
นี่บังโคลนหน้าฝั่งขวาก็มียึดตัวนี้นะครับผมเนี่ยซุ้มเบ้าโช้คต่างๆถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยไม่มีคราบแบบ
ครับ ครับผม
ขี้เกลือ หรือว่าสนิมใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับผมไม่มีการเคาะซ่อมทำสีแต่อย่างใดนะครับทั้งหมดเลยนะครับถือว่าคันนี้ด้านหน้านี้เดิมเลยนะครับผมจริงๆคันนี้
ครับผม อืมครับผม พี่บอยแล้วอย่างผมเห็นอย่างนิดหน่อยพวกจุดแต้มสีพวกเนี้ยมันคืออะไรพี่บอย
เป็นจุ remark ที่มาจากโรงงานเขาครับผมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการขยับเคลื่อนย้ายมันจะไม่ตรง
ใช่ครับ
mark นะครับผมสีนั้นอาจจะมีหลุดลอกไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับผม อืม
แต่ส่วนนึงก็พอเวลามันเก่าๆไปแล้วมันก็มีหลุดลอกเองได้บ้างด้วยเวลาเขาล้างห้องเครื่องทำความสะอาดนะครับผม
อ่าโอเคครับ ครับ ก็คือพวกนี้ก็คือเพื่อมั่นใจได้เลยว่าเครื่องไม่มีการเปลี่ยนมาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่บอย
ไม่มีเปลี่ยนแน่นอนครับยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยโอเวอร์ฮอนนะครับ
อืมครับผม อืม
จริงๆคันนี้รถถือว่าเรียบร้อยนะครับผมเก็บงานไม่ได้เยอะเลยนะครับ
ครับ อืมครับผม
ครับจริงๆคันนี้ถือว่ารถมาสภาพค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับผมถ้าไม่คิดอะไรมากในไปสภาพนี้ก็ยังได้เลยนะครับผมแต่ที่โตโต้คาร์เรา
ครับ อืม ครับ
ไม่ผ่านมาตรฐานนะครับผมเราจะมีการอย่างรอบนอกเราจะมีการเรื่องของการเก็บสีนะครับผมเห็นไหมสะเก็ดหินนะครับผมจุดเล็กๆจริงๆนะครับผมเนี่ยนะครับ
อืม
เราเก็บเพื่อความสวยงามนะครับผมเนี่ยพวกกันชนหน้าฝากระโปรงมันเป็นด้านปะทะอยู่แล้วนะครับ
อืม
นะ พวกนี้นะครับเนี่ย กระเทาะเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะ เนี่ย นะครับจุดดำๆนะครับผมอ่ะ
ครับ
มาถึงยางกันบ้างนะครับผมด้านนี้นี่ยางปี 2024 นะครับผมตัวนี้
ครับผม
ดันลอปนะครับ ใช้กันได้ยาวๆนะครับผมตัวนี้ดอกยังดีๆอยู่เลยนะครับผมสัปดาห์ที่37เนาะ
ครับ ครับผม
นะครับอ่ะ ก็จะมีเรื่องของล้อแม็กด้วยแอบเห็นนะครับนี่ จุดเล็กๆแค่นี้
อืมนิดเดียวเองนะครับ
ครับผมนิดเดียวนะครับผมกับขอบๆตรงนี้
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำแม็กให้ใหม่เลยปัดแม็กให้ใหม่เลยนะครับผมเอาเพื่อความเนี้ยบเพื่อความสวยงามประตูฝั่งขวานะครับผมนี่มีสะเก็ดหินอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
จุดเล็กจริงๆนะครับผมนี่อย่างนี้นะครับ จุดเล็กๆนะครับผมในเรื่องของสีเนาะ นี่นะครับ ประตูหลังขวานะครับผมสะเก็ดหินเช่นเดียวกันนะครับผม
ครับผม
นี่สะโพกหลังขวาตรงนี้สะเก็ดหินเข้าตรงสันพอดีเลยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้เราทำสีให้ใหม่นะครับ มาดูภายในกันบ้างตัวนี้ภายในจริงๆมาก็ไม่ได้ช้ำไม่ได้โทรมเลยนะครับผมสังเกตได้ว่าเป็นเบาะผ้ามานะครับผม standard มาจากโรงงานนะครับผม
ครับ ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวฟองน้ำอะไรเงี้ยมันไม่มีทรุด
ครับ
ยังไม่มีช้ำเลยนะครับ แต่เดี๋ยวโตโต้คาของเราจัดการให้ใหม่
ครับผม
เดี๋ยวเราจะทำเบาะหนังให้ใหม่เลย
อืมทำไมถึงเปลี่ยนเป็นเบาะหนังครับพี่บอย
ต้องการให้ลูกค้าไปใช้ได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น
อืมครับ
ดูแลรักษาง่าย
อืม
ไม่เก็บไรฟงไรฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นเบาะหนังน่าจะดีกว่า
ครับ อืม
นะครับผมโตโต้คาก็เลยจัดให้ครับ
อืม
เราไม่ต้องกลัวนะครับผมตัวนี้เราใช้หนังสเปคเดียวกับโรงงานอยู่แล้วนะครับผมออกมาสวยงามแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้เนาะคอนโซลพวงมาลัยอะไรสวยงามดีนะครับผมเรียบร้อยนะครับ ช่องแอร์ต่างๆไม่มีแตกหักนะครับผมอ่ะโอเค มาดูเรื่อง body กันบ้างนะครับผมเพราะว่าภายในไม่ต้องไปข้างหลังเบาะไม่ต้องไปสนใจมันแล้วว่ามันยังไงนะครับ เพราะว่าเราทำใหม่ทั้งคันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
รวมถึงแผงประตูด้วยนะครับผมตัวนี้เราก็ทำหนังให้ใหม่เห็นไหม
หุ้มเป็นหนังเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่เนี่ยพอเวลามันเป็นผ้ากำมะหยี่สีดำอ่ะแล้วเราแบบว่า
ครับ พวกเหงื่อพวกอะไรใช่ไหมครับพี่บอยมันจะ
ใช่เหงื่อหรือว่าคราบเครื่องสำอางเงี้ยพอเราวางเท้าแขนไปเงี้ยมันก็ติดได้ง่ายแล้วมันทำความสะอาดยากไง
ครับ อืม ครับ
มันไม่เหมือนหนังหนังนี่เราเอาผ้าชุบน้ำ เช็ดเช็ดได้เลยนะครับ
อืม
นั่นแหละ body สวยนะครับผมตัวนี้ จัดอยู่ในเกรด A นะครับผม อาร์คต่างๆเดิมทั้งหมดประตูเดิมทั้งหมดนะครับตัวนี้ น็อตไม่มีขยับนะครับผม นะเห็นไหมเบาะหลังอะไรฟองน้ำอะไร เครื่องเดนี่นะครับผมอาร์คประตูต่างๆนี่เลยครับ
อืม
เดิมทั้งหมดนะครับผมไม่มีข้อซ่อมทำสีนะครับ
ครับ
นี่ confirm ให้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างครับ
มาเดี๋ยวเรามาด้านหลังดีกว่า
ห้องท้ายพวกนี้ก็ร่องน้ำต่างๆนะครับผมซ้ายขวานี่ก็สวยนะครับผม
ครับ
เม็ดอาร์คคมชัดนะครับผมเนี่ย เห็นไหมฮะทั้งสองฝั่ง เรามาดูน็อตไม่มีขยับนะครับ นี่ น็อตยึดฝากระโปรงท้ายไม่มีขยับนะครับผมไม่มีเสียงเหลี่ยมนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะครับ พอดีเดิมๆนี่ พื้นน่องหลุมยางอะไหล่ก็เดิมๆนะครับผมไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆล้อยางอะไหล่ แม่ลงแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับผม แถบซ้ายนะครับผม
ผมเห็นรอยแล้วรอยใหญ่หนึ่งจุดเลยพี่บอย อันนี้เราทำไงได้บ้าง
นี่เป็นรอยคูดสีเขามาติดเราทำสีให้ใหม่เลยนะครับผม
อืม ครับผม
ไม่ได้บุบไม่ได้อะไรแต่อย่างใดนะครับผมเป็นสีรถเขามาติดนะครับ
ใช่ครับ อืม
นะ อย่างอื่นอันนี้มีรอยครูดบางๆนะครับผม
นิดเดียว
นิดเดียว เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ โดยรวมแล้วเหมือนแบบ พูดง่ายๆว่าเป็นสักสะเก็ดหินขนแมวขีดข่วนซะมากกว่าในเรื่องของสีเนาะ
ครับ
มาดู body แถบซ้ายกันบ้างนะครับ นี่ นะครับผม เดิมๆนะครับผมเดิมๆเลย อาร์คเรียงเม็ดสวยงามนะครับผมตัวนี้ไม่มีเคาะซ่อมทำสีนะครับ confirm เลยไม่มีเคาะซ่อมทำสีนะครับผม เดี๋ยวลองให้กล้องดูนะครับ ไม่มีเคาะซ่อมทำสีแต่อย่างใดนะครับผมเดิมทั้งหมดนะครับผม เดิมรอบคันหน้าหลังซ้ายขวาเดิมทั้งหมดครับ confirm เลยครับ
อืม ครับ พี่บอยครับ แล้วอย่างนี้สีเราใช้สีเป็นแบบเกรดไหนยังไงบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีครับคือเวลาที่โตโต้คาร์เราทำสีให้กับลูกค้าใช่ไหม
ครับผม ครับ
ตัวนี้เราจะใช้สี 2K
ครับผม
เป็นสีแห้งช้าเต็มระบบนะครับผมพวกแห้งเร็ว
ครับ
1K เราไม่ได้ใช้นะครับผมเรายอมจ่ายเพิ่มเพื่อให้ลูกค้า
ครับ อืม
ได้สีที่จะบอกไงสีที่ดีอะนะครับผมไปใช้นะครับผม
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็ยืดอายุการใช้งานนะครับผมอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นผลประโยชน์ของลูกค้าที่จะได้รับไปนะครับผม
อ่าครับ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามก่อนเราไปทดลองขับกันครับพี่บอย
ครับ
อย่างผมเป็นฝ่ายขายและพี่บอยเป็นฝ่าย product ครับ เรามีอะไรมั่นใจให้กับลูกค้าได้บ้างว่ารถของเรานั้นสภาพดีจริงๆครับ
ครับผม ก็จริงๆแล้วอย่างเรื่อง body อย่างเงี้ย
ครับ
เรามีการตรวจ Cool Inspection นะครับผมถ้าใครไม่รู้จักนะสำหรับ
ครับผม
Cool Inspection ไป search Google ดูได้นะครับผม
อืม
เป็นบริษัทชั้นนำอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นนะครับผมเชี่ยวชาญเรื่อง
ครับ
โครงสร้างหลัก body รถสภาพรถนะครับผมเขามาตรวจร่วม
ครับผม
344 รายการนะครับผมซึ่ง
อืมครับ
แบงค์นะครับผมธนาคารสถาบันการเงินต่างๆให้การยอมรับนะครับผมตัวนี้เวลาเดี๋ยวนี้สมัยนี้จะจัดไฟแนนซ์ต้องมีใบ
ครับ
cer จาก
ครับผม อืม
พวก Cool Inspection อย่างเงี้ยต้องมีใบ
ได้ อืม
cer มาให้ถึงจะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมซึ่งของเราคันนี้จัดได้แน่นอน
โอเคครับผม ได้เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันต่อเลยอืม
แน่นอนครับผมเดี๋ยวเราไปลองขับกัน
ได้ครับอ่ะ พี่บอยครับ ตอนนี้เราอยู่กันภายในรถแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ ต้องบอกว่าแอร์กลิ่นดีนะกลิ่นดีแอร์ดีนะครับผมแอร์เย็นนะครับผมระบบต่างๆก็ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ ครับผม
ไฟหน้าออโต้มีกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับผมระบบไฟฟ้าต่างๆมีนะครับผมไฟในเก๋งต่างๆเนี่ย
ครับ
คือจริงๆเราเช็คอยู่แล้วนะครับผม
ครับ
ลูกค้าไม่ต้องเป็นก่อนปล่อยก่อนปล่อยแล้วมีเช็คอีกนะเช็คแล้วเช็คอีกนะครับผมเพื่อให้ลูกค้าได้รับรถที่สมบูรณ์
อืมครับ อืม
มากที่สุดนะครับ
เรียกได้ว่าเช็คทั้งตอนเข้าและตอนออกเลยถูกต้องไหมพี่บอย
ก็ ใช่ครับมีการ recheck ซ้ำอีกที
อืม ครับ
เดี๋ยวไปลองขับกันนะครับ
ครับ
กำลังดีนะเหยียบพุ่งเลยรู้เลย
ครับ
ครับ ให้ความเงียบนะครับเงียบ ไม่มีเสียงแทรกซ้อนแบบผิดปกติมานะพวกแหลกพวงมาลัยพวก
ครับ
บูท ลูกยางลูกหมากต่างๆอะไรพวกนี้ครับ ไม่มีแทรกซ้อนขึ้นมา ไม่อืดอ่ะอยู่ใน body นี้ยังไม่อืดนะ
เรียกว่าเหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมาเลยคันนี้
ใช่ครับหลังติดเบาะครับ
ครับ
โอ้ขับดีเลยครับเนี่ยเบรก ชันชิดกระทันหันขึ้นคอสะพานช่วงล่างดีโช้คการทรงตัวต่างๆดีมากนะครับผมต้องบอกว่าดีมากเลย
ครับผม
ครับ นี่ระบบเบรกเขาเตือน เข้าใกล้เกินไป นี่เรามาลองช่วงเย็นนะเนาะ5 โมงแล้วรถกำลังเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเส้นทางดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ความเร็วกันนะครับผมตอนนี้ก็
ครับ
อยู่บนสะพานที่สูงเนาะ ความเร็วอยู่ช่วง110 120นะครับผม ยังนิ่งๆอยู่เลยนะ
นิ่งมากเลยพี่บอย
แล้วเราแบบเนี่ยปล่อยรถปล่อยมือพวงมาลัยเนี่ยแล้วเบรกดูนะเนี่ยไม่มีดิ้นไม่มีดึงเลยนะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ถือว่า สภาพนี้ การขับขี่สมบูรณ์มากนะครับผมการทรงตัวนะครับผมไม่มีโยนไม่มีย้วยนะครับ
ครับ
สภาพพร้อมใช้งานสำหรับคันนี้
ครับ
confirm การันตีให้เลยครับใครได้ไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
พี่บอยครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เราทดลองขับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคันเลยนะครับผมว่าขับดีนะครับผมขับปกติเลยนะครับผมยางเยอะต่างๆไม่มีหอนไม่มีดังนะครับผม
ครับ ครับ ครับผม
เกียร์เครื่องยนต์เห็นอย่างนี้ พละกำลังดีนะครับผมเห็นจะเป็นแค่เครื่อง
ครับ
1,500 นะครับผมถือว่าออกแบบมาได้สมบูรณ์นะครับผมเกียร์เปลี่ยน
ครับ อืมโอ
smooth นะครับผม
ครับผม
ช่วงล่างต่างๆไม่มีเสียงอะไรที่ผิดปกติแทรกซ้อนขึ้นมานะครับผมก็ถือว่าสภาพโดยรวมในสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ
โอเคครับ ครับผมก็คันนี้นะครับเป็น Honda Civic 1.5 FE EL ปี 2022 นะครับราคาเปิดตัวป้ายแดง 964,000 บาทที่โตตั้งขาย 639,000 บาทย้ำนะครับว่าเป็นราคาก่อนเก็บงานหลังเก็บงานอาจจะมีราคาเปลี่ยนแปลงนะครับพี่บอยครับแล้วคันนี้กำหนดเสร็จวันที่เท่าไหร่ครับ
แล้วเสร็จสีเบาะปัดแม็กวันที่
ประมาณวันที่ 14 นะครับ
14 กรกฎาคม 2568 นี้นะครับผม
ครับผม ครับผมแล้ว
ก็ถ้ามุดใคร ดูแล้วดูคลิปเราสนใจอยากจะติดต่อเข้ามาดูรถก็สามารถเข้ามาดูก่อนได้เลยนะได้ทุกขั้นตอนการผลิตอยู่แล้วนะครับผม
ครับ อืม ครับผมแล้วในเรื่องของบริการหลังการขายนะครับไม่ต้องห่วงเลยเรามีการรับประกันเครื่องยนต์อะไหล่และเกียร์ถึง217รายการเริ่มต้นที่2ปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24ชั่วโมงหากลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่
ครับ
0837777747 และ 0837777757 หรือใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยวันนี้คิวและพี่บอยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ